สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะแนะนำฟังก์ชัน Wave Picking ของ แอป BigSeller ทำงานผ่าน PDA ค่ะ Wave Picking เรียกว่าหยิบแบบเว็บ สามารถสแกนสินค้าผ่าน PDA ได้โดยการดาวน์โหลดเวอร์ชันแอปของแอป BigSeller บน PDA ใช้ PDA สแกนรหัสรถเข็นหยิบสินค้าเพื่อตรวจสอบพัสดุ และยืนยันความถูกต้องของการหยิบสินค้า สะดวกในการทำงานของพนักงานคลังสินค้ามากค่ะ ข้อควรระวังนะคะ หนึ่ง ปัจจุบันฟังก์ชัน Wave Picking ของแอป BigSeller บน PDA รองรับการใช้งานจัดส่งแบบเว็บเท่านั้นค่ะ สอง ก่อนที่จะใช้ PDA หยิบสินค้าต้องตั้งค่ารถเข็นหยิบของให้เรียบร้อยก่อน และพิมพ์ คิว อาร์ Code นำมาติดบนรถเข็นหยิบสินค้า ระบุรหัสรถเข็นหยิบของเพื่อไม่ให้ซ้ำกัน นั่นหมายความว่าบัญชี BigSeller เดียวกันรวมถึงบัญชีหลักและบัญชีย่อย จะไม่สามารถใช้หมายเลขเดียวกันในการสร้างรถเข็นหยิบของได้ค่ะ เรามาดูขั้นตอนการใช้งานกันนะคะ มีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง สร้างรถเข็นหยิบของ ขั้นตอนที่ สอง ดาวน์โหลดแอป BigSeller บน PDA ขั้นตอนที่ สาม ตั้งค่าอุปกรณ์การสแกนนะคะ และขั้นตอนที่ สี่ ค่ะ สแกนหยิบสินค้า ต่อไปเรามาดูขั้นตอนที่ หนึ่ง สร้างรถเข็นหยิบของนะคะ โดยไปที่การตั้งค่าค่ะ มาที่การตั้งค่า ดับเบิลยู เอ็ม เอส ค่ะ เลือกตั้งค่ารถเข็นหยิบของนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วค่ะ กดสร้างรถเข็นหยิบของค่ะ กรอกข้อมูลที่เกี่ยวข้องค่ะจำนวนการสร้างค่ะ ยี่สิบ เริ่มต้นหนึ่งค่ะ ยืนยันได้เลย กดปิดค่ะเมื่อเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ สอง ดาวน์โหลดแอป BigSeller บน PDA สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่าง ในช่องกรอก ยู อาร์ แอล ของเบราว์เซอร์บน PDA นะคะ
ขั้นตอนที่ สาม ตั้งค่าอุปกรณ์สแกน ดาวน์โหลดแอป BigSeller บน PDA เข้าสู่หน้าหลักของแอป BigSeller ไปที่ฉันค่ะ ตั้งค่า ตั้งค่าอุปกรณ์การสแกนนะคะ ให้เลือกเป็น PDA ค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ สแกนหยิบสินค้า ตั้งค่าเสร็จแล้วกลับมาที่หน้าหลักค่ะ กด Wave Picking กดเลือกเว็บค่ะ สแกน คิว อาร์ Code บนรถเข็นหยิบ หรือกรอกรหัสรถเข็นหยิบสินค้าด้วยตนเองนะคะ คลิปนี้จะยกตัวอย่างกรอกรหัสรถเข็นด้วยตนเองนะคะ กดยืนยันค่ะ ต่อมาเริ่มสแกนหยิบสินค้า สามารถสแกน เอส คิว Merchant จี ที ไอ เอ็น เพื่อหยิบสินค้า หรือกรอกจำนวนการหยิบด้วยตนเองได้ค่ะ หมายเหตุ หากบางรายการสินค้าไม่มีสต็อกที่เพียงพอ สามารถทำเครื่องหมายว่าของขาดได้ และหลังจากกดทำเครื่องหมายว่าของขาดหลังจากเติมสต็อกแล้ว สามารถกดยกเลิกเครื่องหมายของขาดได้นะคะ หรือกดเสร็จสิ้นการหยิบ หากเสร็จสิ้นการหยิบพัสดุของขาดในเว็บจะถูกย้ายไปที่รายการพัสดุผิดปกติ และลบออกจากเว็บ หากต้องการดำเนินการอีกครั้ง ต้องสร้างเป็นเว็บ และดำเนินการตามขั้นตอนใหม่นะคะ หลังจากเสร็จสิ้นการหยิบบน PDA ค่ะ ให้สแกนพัสดุเพื่อพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุหน้าเว็บไซต์ BigSeller เพื่อบรรจุหีบห่อและจัดส่งสินค้าได้เลยนะคะ
อ่าต่อมาค่ะ เราจะมาเลือกที่ ดับเบิลยู เอ็ม เอส นะคะ บรรจุพร้อมส่งค่ะ เลือกสแกนพัสดุค่ะ สแกนหรือกรอกหมายเลขเว็บ หรือใช้หมายเลขรถเข็นหยิบของนะคะ หรือเราจะมากดปุ่มดำเนินการตรงนี้ได้ค่ะ เพื่อเริ่มดำเนินการและพิมพ์ใบปะหน้านะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะทำการจัดส่งสินค้าบนเว็บไซต์ มาที่ ดับเบิลยู เอ็ม เอส ค่ะ รอจัดส่ง สามารถสแกนและจัดส่งหรือจัดส่งด้วยตนเองค่ะ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม กดติดต่อเราตรงนี้เพื่อติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้นะคะ หากท่านใดสนใจสามารถคลิกที่หน้าโปรไฟล์ YouTube ของ BigSeller เพื่อลงทะเบียนการใช้งานฟรีได้ค่ะ